สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำโปเกมอน5ตัวนะครับเป็นโปเกมอน5ตัวสุดโกงครับที่ผู้เล่นหน้าใหม่จะต้อง มีไว้ครอบครองก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นตัวอะไรบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผม ว่ากันที่โปเกมอนนะครับก็ถ้าเกิดเราเลือกโปเกมอนที่ดีนะครับในการต่อสู้ arena ครับก็จะมีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับชื่อนำเป็นลูคาริโอนะครับเป็นโปเกมอนโจมตีกายภาพนะครับเป็นตำแหน่ง all-rounder นะครับผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นโปเกมอน all-rounder ที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับผมก็ในอนาคตเดี๋ยวไม่แน่ครับอาจจะเป็นมีตัวที่ดีกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้คือเขายืนหนึ่งเลยเรื่อง all-rounder นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู skill สุดโกงของเขากันดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากนะครับเป็น Passive Skill ครับ Steadfast นะครับผมก็ในส่วนนี้คือถ้าลูคาริโอเนี่ยเลือดต่ำเลือดน้อยนะครับมันจะมีความอึดขึ้นครับได้โล่นะครับแล้วก็มีความเร็วในการ เดินในการ move speed เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับส่วน skill นะครับที่ทำให้เจ้าลูคาริโอเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างโกงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับผมเป็น skill Power Up Punch นะครับกับ Bone Rush นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Power Up Punch กันก่อนแล้วกันก็จะได้ตอนเลเวล5นะครับเราจะเลือกได้นะ ระหว่าง Extreme Speed กับ Power Punch นะครับ กรณีเป็น skill Power Punch นะครับก็จะเป็นการชาร์จนะครับแล้วก็ต่อยศัตรูนะครับ จังหวะชาร์จเราก็จะอึดขึ้นด้วยนะแล้วก็พอเราโจมตีท่านี้เสร็จแล้วอ่ะเรากลับมาใช้Auto Attack นะครับมันจะมีความแรงในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะครับมี boost damage ด้วยนะครับสำหรับ Power Punch เนี่ยคือแรงมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพอเราใช้ในส่วนของ ท่าอยู่ใน move นะครับ ก็จะมีผลต่อ skill Power Punch ทำให้โจมตีขนาดไปแรงขึ้นด้วยเพราะว่าอยู่ใน move ของ ในส่วนของลูคาริโอเนี่ยจะเป็นลักษณะการชาร์จเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการชาร์จเหมือนกันเพราะว่า Punch มันจะ สอดคล้องกันนะครับกับ skill ในการโจมตีความแรงในการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับยิ่ง เลเวล11ด้วยนะครับก็กลายเป็น Power Punch Plus นะครับผมก็จะทำให้โปเกมอนโจมตีแรงโคตรเลยส่วน Bone Rush นะครับผม Bone Rush เนี่ยจะเป็น skill ปากระดูกนะครับก็ปากระดูกใส่ศัตรูแล้วครับแล้วก็เราสามารถใช้ combo กับ skill Power Punch ได้นะโดยการ ใช้ Bone Rush ปุ๊บเนี่ย cooldown ของ Power Punch เนี่ยมันจะลดลงนะครับ1วินาทีนะครับผมต่อการโจมตีฮิตหนึ่งนะครับแล้วก็ทุก skill นะครับ ที่โจมตีใส่ศัตรูนะครับก็จะทำการลด cooldown ให้ Power Punch ทั้งหมดนะครับนั่นแหละครับจุดเด่นของลูคาริโอทั้งหมดนะครับก็อย่างที่บอกครับก็ในส่วนของ Passive Skill ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับก็คือเขาโจมตีแรงขึ้นนะครับเขาอึดขึ้นแล้วก็หลบหนีศัตรูได้นะครับผมก็แนะนำนะครับให้ทำการเก็บเงินนะครับไปซื้อในส่วนของลูคาริโอมาเล่นก่อนเลยนะครับตัวนี้สามารถไต่ rank ได้สบายๆนะครับผมก็แนะนำครับลูคาริโอนะครับต่อมาผมก็ไปดูในส่วนของโปเกมอนตัวถัดไปนะครับเป็นโปเกมอนตัวที่2ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นโปเกมอนสาย ตำแหน่ง Defender นะครับเป็นโปเกมอน Defender นะซึ่ง Defender เนี่ยก็จะมีหลายๆตัวเลยแต่ว่าตัวเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งและโกงนะครับ ถ้าใครมีครอบครองเนี่ยก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นมากๆนะครับผม อึดด้วยถึกด้วยนะก็คือตัวนี้เลยนะครับ คาแม็กนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่คาแม็กนะครับนี่ครับคาแม็กเป็นโปเกมอนโจมตีสายพิเศษนะครับในตำแหน่ง Defender นะครับผมก็จุดเด่นของเขาก็คือ มีความอึดนะครับค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ มี skill ต้าน CC ผิดปกติได้เยอะนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรู stun อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับนี่ครับถ้าดูจากดาวของเขาเป็น stat นะครับก็จะหนักไปทางด้านป้องกันนะครับผมแล้วก็มี skill support ด้วยนะครับ3ดาวเลยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับในส่วนของคาแม็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill นะครับ skill ของคาแม็กนะครับที่ ใช้กันนะครับหลักๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็ให้ทุกคนครับกดไปที่ตรงส่วนของ progression ได้นะครับ progression เนี่ยจะเข้าไปดู skill แล้วก็ไปตรงที่ move นะครับ ก็ skill พื้นฐานก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพ่นน้ำนะครับแต่ skill ที่เขาใช้กันบ่อยๆก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ water spout นะครับ ก็จะเป็นการพ่นน้ำขึ้นฟ้าแล้วก็ใส่ศัตรูลงมาเป็น area นะครับซึ่ง skill เนี้ยเราสามารถใช้ combo กับ skill Rapid Spin ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็มันจะ ส่งผลดีต่อกันนะครับซึ่ง Rapid Spin เนี่ย จะทำการ reset cooldown ได้ด้วยนะ ก็น่าสนใจนะครับการที่มัน reset cooldown เนี่ยก็จะมีผลดีนะครับเพราะว่ามันใช้ combo กับท่าพ่นน้ำนะพอใช้ Rapid Spin ปุ๊บเนี่ยท่าที่มันกำลัง cooldown อยู่มันจะ reset พอดีแล้วก็ใช้ท่าต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็ มีพวก skill การ CC ได้ด้วยนะครับในส่วนของ ท่า Rapid Spin ครับก็จะอัปเกรดได้เป็น Rapid Spin Plus ด้วยนะเพื่อเลเวลเราสูงขึ้นนะครับลักษณะการโจมตีมันก็จะเป็น Hydro Pump อ่ะแล้วก็หมุนรอบๆตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Unite Move กันบ้างครับถ้าไม่ตายนะ Unite Move ของคาแม็กเนี่ยจะเป็น Unite Move ที่แรงที่สุดในเกมแล้วมั้งครับตอนนี้เลยนะครับก็คือการ สร้างโล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็นโล่น้ำแล้วก็พ่นไปรอบตัวเลยนะครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยพอโดนปุ๊บเนี่ยมันจะลอยขึ้นไปแล้วครับติด stun ด้วยนะครับโอ้โหแบบว่า มันแรงเกินไปอะครับมันโหดมากๆนะครับสำหรับตัวคาแม็กนะครับถ้าใครมีเนี่ยโอ้โหแบบช่วงแรกของเกมนี่คือสบายมากเลยนะครับผมสำหรับ ในส่วนของคาแม็กนะครับอึดด้วยนะแล้วก็โจมตีแรงระดับหนึ่งนะแล้วก็มี skill ต้าน CC ด้วยครับก็ ค่อนข้างดีอ่ะไปลุยเดี่ยวได้เลยครับสบายๆนะครับต่อมาผมก็จะเป็นโปเกมอนอีกตัวนึงครับเป็นโปเกมอนตัวที่3นะก็แนะนำครับให้ ไปซื้อพูคูลินมานะครับ พูคูลินเนี่ยเป็นโปเกมอนโจมตีพิเศษนะครับอยู่ในตำแหน่ง supporter นะครับตอนนี้พูคูลินเนี่ยเป็นโปเกมอนสาย supporter ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมลองเล่นมาหลายๆตัวนะครับเพราะว่า มันมี skill เนี่ยป่วนศัตรูค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ stun ศัตรูเป็นหลักด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill passive ก่อนแล้วกันนะครับ passive skill เนี่ยของตัวพูคูลินเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ชื่อว่า Cute Charm นะครับ skill เนี่ยเมื่อโปเกมอนมาโจมตีโดนพูคูลินในระยะใกล้นะครับก็จะติดสภาวะหลงรักนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเดินเข้ามาแบบเออเลยเข้ามาหาพูคูลินเหมือนชาๆแล้วก็ทำให้พูคูลินเนี่ยจัดการได้สบายๆนะครับ ต่อมาผมก็มาดูในส่วนของ skill ที่พูคูลินใช้กันบ้างครับเป็น skill 1 skill 2บ้างก็จะมีท่านี้เลยครับเป็นท่า Sing นะครับที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับ ท่าร้องเพลงเนี่ยแหละครับก็ได้ตอนเลเวล4นะครับซึ่ง skill ร้องเพลงตัวนี้ครับก็เมื่อเรา ใช้ใส่ศัตรูแล้วเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเดินช้าลงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยอยู่ในรัศมีเนี่ยรัศมีวงกลมเนี่ยเป็นระยะเวลานานนะครับจะทำให้ศัตรูหลับด้วยนะครับ แล้วก็มีการลด พลังป้องกันด้วย ทั้งกายภาพทั้งพิเศษเลยนะครับส่วนกรณีเราอัพเป็น Sing Plus นะครับตอนเลเวล12นะครับผมความพิเศษที่เพิ่มขึ้นก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยหลับนานขึ้นนะครับ สำหรับท่า Sing Plus นะตอนเลเวล12นะครับ ต่อมาผมก็เป็น skill โจมตีของบูกุลินบ้างนะครับชื่อว่านี่ครับDazzling Gleam นะครับผมก็ได้ตอนเลเวล6นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับท่านี้ก็เป็นการพ่นลำแสงใส่ศัตรูเฉยๆนะครับก็สร้าง damage จำนวนหนึ่งนะเป็นท่าโจมตีของบูกุลินนะครับ แต่จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือกรณีเราอัพเป็น Dazzling Gleam Plus นะครับตอนโปเกมอนเลเวล10นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมาคือลด movement speed ของศัตรูนะครับให้ช้าลงนะครับเดินช้าว่างั้นแหละประมาณนั้นนะครับต่อมาเป็นเลเวล8นะครับเราจะได้ Unite Move มาถ้า Unite Move ของพูลินเนี่ยจะเป็นการสร้างลำแสงออกมานะครับก็จะทำให้ลบ debuff ของเรานะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยแล้วก็สร้างเกราะสร้างโล่นะครับป้องกันสภาวะผิดปกติทั้งหมดของเพื่อนในทีมของเรานะครับในแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะในระยะเวลาสั้นๆนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะ เป็น buff ที่ไว้ป้องกันสภาวะผิดปกติแล้วก็ลบสภาวะผิดปกติณตอนนั้นเลยนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับโปเกมอนสาย supporter ที่เก่งที่สุดแล้วตอนนี้นะครับสำหรับพูคุลินนะครับผมก็แนะนำให้ไปหาซื้อมาใช้กันนะครับสำหรับใครที่ชอบสาย supporter นะครับผม ต่อมาผมเป็นโปเกมอนตัวถัดไปนะครับที่แนะนำก็จะเป็นในส่วนของเจ้ากบเทพกันนี่นะครับอันนี้หลายคนน่าจะรู้กันแล้วนะก็คือเกงคุงะนะครับเกงคุงะเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่ในเกมแจกนะครับซึ่งตัวนี้คือแบบเป็นสาย attacker ที่โคตรเก่งนะครับก็ เน้นโจมตีปกติ เป็น basic attack ส่วนใหญ่นะครับผมก็โจมตีค่อนข้างดีครับระยะใกล้ระยะไกลเลยทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ของเขากันบ้างแล้วกันนะครับของในส่วนของเกงคุงะนะครับนี่ครับเกงคุงะแน่นอนครับสิ่งที่ โดดเด่นของเขาคือการโจมตีครับ เป็นส่วนของกายภาพเนาะสาย attacker ศัตรูโดยตรงนะครับเป็นโปเกมอนที่เอาไปไต่ rank ได้ด้วยสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับ skill ที่นิยมใช้กันนะครับก็จะมี skill พ่นน้ำครับเป็นWater Shuriken นะครับผม นี่ครับเราจะได้มาตอนเลเวล7นะครับแล้วก็ใช้ควบคู่กับ Double Team นะครับตอนได้เลเวล5นะครับ Double Team มันจะเป็นการแยกร่างนะครับออกเป็น2ร่างนะครับรวมเราเป็น3ร่างโจมตีใส่ศัตรูทำให้ศัตรูงงเฮ้ยร่างไหนของเราร่างไหนเป็นร่างหลอกเนาะก็ไอ้ร่างที่มันหลอกเนี่ยมันก็โจมตีใส่ศัตรูด้วยนะส่วน Water Shuriken เนี่ยจะเป็นการพ่นดาวกระจายออกไปนะครับเป็นดาวกระจายน้ำใส่ศัตรูนะเป็นท่าที่โจมตีแรงมากๆนะครับก็น่าสนใจส่วน skill Surf เนี่ย skill Surf เนี่ยก็จะเป็น skill ที่โจมตีค่อนข้างหนักนะแต่ว่าต้องพุ่งเข้าไปศัตรูแล้วต้องเล็งให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นโจมตีระยะประชิดนะฮะแต่สามารถ kill ศัตรูได้เลยนะท่านี้จะแรงมากๆแต่สำหรับใครที่ชอบโจมตีระยะไกลนะครับแนะนำให้ใช้ Water Shuriken นะครับเป็นโปเกมอนที่ใช้งานง่ายนะครับผมก็แนะนำให้ใช้ combo กับ Double Team นะครับก็คือแยกร่างเสร็จแล้วก็ใช้ Water Shuriken มันก็จะจดจำท่าต่างๆในการโจมตีนะครับก็แนะนำนะครับเก่งสุดใน Attacker แล้วตอนนี้ ต่อมาผมก็จะเป็นโปเกมอนตัวสุดท้ายที่แนะนำครับเป็นคาบิกอนนะครับผม คาบิกอนเนี่ยเป็นโปเกมอนสาย Defender นะครับโจมตีกายภาพระยะประชิดนะครับผมก็จุดเด่นของเขาคือนี่ครับ Endurance ก็คือความถึกนะครับตายยากนะครับเป็นตัวแท้ง ยืนหนึ่งเลยของ Pokemon Unite ตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นโปเกมอนที่เล่นง่ายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่เป็นมากๆเลยครับ skill หลักๆของเขาเนี่ยก็จะเน้นทำ CC ใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ป้องกันเพื่อนในทีมด้วยนะครับ แต่ skill นะครับที่ใช้ในการโจมตีของเขาก็ไม่แพ้กันกับ skill CC นะครับก็หลักๆนะครับในส่วนของ skill ที่เขาใช้คือ Heavy Slam นะครับ Heavy Slam เนี่ยจะเป็นการโจมตีกระโดดใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือ cooldown อ่ะจะค่อนข้าง reset ไวนะครับ ก็ค่อนข้างดีสำหรับ skill นี้อีก skill หนึ่งที่ใช้กันนะครับก็เป็น skill Block นะครับ skill Block เนี่ยข้อดีของมันคือมีอยู่ 3 อย่างนะครับอย่างแรกคือ ไม่ให้ศัตรูเข้ามาหานะครับสร้างโล่ป้องกันนะครับ2คือ ดันศัตรูออกไปนะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็คือ กันศัตรูไม่ให้ออกจากวงล้อมที่เราสร้างไว้นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับท่านี้นะต่อมาเป็น Unite Move ครับ Unite Move ก็คือท่าโจมตีก็คือ Power Nap นะครับคือทำให้ศัตรูนะครับ stun หมู่เลยแล้วก็ทำการ Recovery HP ให้เราด้วยนะครับก็ค่อนข้างดีสำหรับตัวนี้อึด ถึกโคตรนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับผมสวัสดีครับ